สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่กับช่องอนันต์ ลั่นทุ่งครับ มื้อนี้เลิกงานตะเวนครับ ห่างหายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ มาอยู่ หน้าปูรี่ครับ เป็นโคกหนองนาครับ อันนี้คอกเป็ดครับนี่ กลางน้ำ พามาเบิ่ง คอกไก่ครับ ไฮไลท์มื้อนี้ เจ้าของเพิ่นสิไปธุระครับ
ไก่อิหยัง
ไก่ไปต้ม
ไก่อิหยังไม่หวัง
นี่ก็ข้าวครับ ข้าวพันธุ์ใดบุของเพิ่นนี่เป็นดอกกระเจียวครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกไก่ อยู่ในคลองใส่ไก่พร้อมครับ ทางล่างก็เลี้ยงปลาครับ โอ้หนัง นี่ครับ ครับ คอกไก่ อืมเฮ็ดดีครับ มีจักสายพันธุ์อยู่ในนี้ ข้างล่างสิเป็นเพิ่นเลี้ยงปลาครับ นี่ปล่อยไก่ ไก่ ไก่พันธุ์ครับ มีอยู่นี่สาม สี่คอกครับ นี่เป็นไก่พันธุ์ ปลากระสวบอยู่พื้นหมดครับปุ่น ได้ยินบ่ครับเสียงปลาพี่น้อง ครับ มันขี่ลงไปก็สิบ่ได้เมียนครับ บ่ถือกินปานใดครับ สะอาด อันนี้เป็นไก่บ้านครับ เปิดหม้องใดล่ะ เป็นไก่บ้าน น่าจะเป็นหม้องนี้ครับ เป็นกรง นี่ครับ อันนี้เป็นไก่บ้าน อันนี้เป็น มินิโคชินครับ มินิโคชินผสมไก่แก่ครับ นี่ครับ ที่เอามาจากหนองทรายครับ พาไปเบิ่งข้างในครับ แข็งแรงทนทานครับ นี่ด้านใน ส่วนนี้ก็เป็น ด่างเขียวครับ เป็นผ้าแยง กันยุงครับ นี่ด้านบนก็เป็น ตะข่ายครับ เพื่อเพิ่นตื่นเพิ่นหยังก็สิ กันมันบินครับ พู้นครับ ข้างนอกก็สิเป็น ปลา เป็นของใส่ไก่ครับ อยู่นี่มีสามคอกครับ อันนี้ก็สิคอกหนึ่ง ไก่ไข่ครับ ไก่พันธุ์ เฮ็ดไว้อย่างดีครับ ครับ เฮ็ดดีครับพี่น้องครับ เลี้ยงไว้จั่งซี้มันก็บ่เหม็นแล้วครับ ไก่ก็สิ สบายครับ บ่ได้เหยียบขี้ดินเลยรุ่นนี้ คือขี้ก็ลงน้ำไปเลยครับ บ่ได้เก็บ บ่ได้กวาดอิหยังครับ ปลาคอยทำความสะอาดให้ครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบๆครับ ทางบนบ่ฮ้อนครับ เป็นไผ่หญ้า อันนี้เป็นผ้าสแลน เอาเป็นตายุบลงนี่บ่นี่
ข้างกลางอีกตัวหนึงเลยเนี่ย
ฮะ เฮ็ดดีเนาะ <laughs> คอกไก่ ขี้ลงไปก็ ปลาก็กิน คอกเป็ดดึงมาได้อยู่บ่ คอกเป็ด
คอกห่าน
เออ คอกห่าน ดึงมาได้อยู่บ่
บ่น่า บ่รู้อะ
เดี๋ยวไปเบิ่ง
มีแต่ห่านแม่
เดี๋ยวไปเบิ่งคอกห่านครับพี่น้อง อยู่กลางน้ำพู้นล่ะ มาบ่โทมเจ้าของเพิ่นไปธุระก่อนครับ สงสัยไปตลาด หาซื้อแนวกินครับ อิหยัง เชอรี่ สีทองบ่ ว่าสิเอานำไอ้ก้าอยู่เดะ ไอ้ก้าว่าเดี๋ยวอ้ายไปไต่ก่อนว่าซั้นเพิ่นว่า
หลาย
อันนี้เชอรี่สีทองครับ อันนี้แหนแดง ฮะ ได้อยู่ครับพี่น้องครับ สิไปดึงใส่
มาสองบ่ได้บ่ได้
แกะ แกะทางหนึ่งบ่ได้บ่ อันนี้
ไปมาคืนนี่มันนั่นเดี๋ยว
บ่แม่นเพิ่นไล่ไว้มันยาวอยู่บ่
ใครสนไปสิวะ
อันนี้เป็นคอก คอกแรกบ่าวไก่เคยมาถ่ายอยู่ครับ บ่แม่นหลายล็อกอยู่บ่ อันนี้ไก่บ้านบ่
เพื่อนไปยุ่งกันสั่นเนาะ
ใส่ สูตรใด
บ่ฮะ
ปลาก้อมบ่ เข้าไปได้บ่
เออ แล่ไม่ออกมา
ไข่แล้วบ่
อืมมึงใส่ไป
บ่ทันไข่ อันนี้บ่ทันไข่ครับพี่น้อง อันนี้ไปเอา อันนี้ของบ่าวเปิ้นเอามาให้ของแม่บังครับ
แล่ออกมาเหรอ
นี่เด้ไข่ของผู้ใด
ใครที่นั่นอ่ะ
นี่เด้ไข่ตัวหนึ่งหน่วยหนึ่ง
ไอ้แม่งอีเนี่ย
คือไข่ไปจั่งซี้
ใคร
นี่
ว้า
<laughs> ฮะ
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ
เอ้า สิไข่ ไปขึ้นง่อยไข่จั่งใด
ใครใครนี่ใครนี่ เอาออกมา
มินิโคชิน ไล่ออกจั่งใด ออกไป มาร่วมกันผสมกันจักสิเป็นอิหยังล่ะ งอนแดงดีแท้วะ
อ้วน
บ่แม่นกินแต่ของดีดีบ่แม่นอยู่นี่ บื้อ
อืม อืม
หนาตึบ สิไข่เดะนี่
ไข่แล้วไข่มันน่ะนะ
ไปไข่หยังน้อยไข่ได้จั่งใดซั้น
ขึ้นไข่สิบอกนี่บ่หาหางให้มันมั้ง
ปล่อยร่วมกันว่าติเนาะ ไปไปเบิ่งคอกห่าน เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกห่านครับพี่น้อง เอาไก่แจ้มาปล่อยไว้คือสิ ม่วนเนาะแบบนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกห่านครับ ดึงจั่งใดล่ะบาด
มาบ่ได้ มันมัดส่วนตัว
เอา คือสิบ่แอะเนาะเนาะ <laughs> ผู้ใดคือมาเปิดโจ้สักกลินไว้นี่ ดึงมาได้อยู่บ่
ดึงออกแล้วเบิดเลย หาแนวเฮ็ดกันนะวะ
<laughs> อันนี้เป็นคอกห่านครับ
ปล่อยห่านเล่นซะว่าวะ
<laughs> เชือกยาวบ่ ยาวอยู่จ้ะ แสดงว่าดึงออกข้างได้จ้ะ เฮ้ยมันสิบ่ยากกว่า ยากเจ้าของเดะ
ขาไข่ไข่เนาะ
<laughs> ดึงออกไปจั่งใดล่ะ ค่อยค่อยย่างครับพี่น้อง <laughs> มันมาบ่ล่ะ เฮ็ดดีเว้ย
เชือกหลุดเนาะ
อ้วน <laughs> ถึงบ่ถึงหม้องนี้เดะเนาะ
โอ้เพิ่นมัดไว้
บ่ถึงนี่ดอกอ้ายว่า
ฝัง
ห่านมัน อันพวกนี้มาแต่นำไอ้เรื่องบ่
มีทหารแม่
ที่ว่าถูกเข้าเพิ่นบ่ หึ นี่แหม
อือฮึ
<coughs> ใช้กระติกน้ำเท่าใด สิบสี่ สิบสี่ลูก ไปแล้วครับ ไม่เล่นน้ำเหรอ ทางล่างสิเฮ็ดแบบใดวะ เลาสิเฮ็ด
อิหยัง
เป็นแยงไว้บ่ บ่ให้มันมุด
อืม อิหยังคือจั่งไอ้
เฮ็ดปล่อมอันนั้นไว้
คือจั่งกระสังปลา
อันนี้ก็เลี้ยงปลาครับพี่น้อง ขี้ลงก็ เป็นอาหารปลาเลย ทางนั้นก็ออกพรรษาแล้วครับ โอ้ อันนี้ก็ปลาลูกคอกครับ
ห่านแม่ห่านพวก
ขาวดีเนาะ
ขาวดีแล้วไม่เล่นตม
<laughs> เล่นแต่น้ำ
บ้านห่านฝรั่ง โอ้ยหัวจี
ว่าสิไปเลาะหาเบิ่งไก่แจ้อยู่ครับพี่น้องครับ
ใส่เกียร์เข้าไว้เด้เนาะ
ไก่แจ้มาไว้ โอ้ย สบาย แต่ว่า คิดยากยามให้หัวอาหาร คันบ่มีเวลาอีหลีเติบนี่บ่ได้เดะนี่ เดี๋ยวเขาไปไว้แล้วครับ
เพิ่นให้แบบใด
ก็สิบ่ลอกจั่งซี้บ่ ดึงขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ สาหน่วยนี้เป็นโครงการโคกหนองนาครับ อันนี้เป็นคอก คอกห่าน <laughs> ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิไปเบิ่งไก่แจ้ครับ เป็นไปเบิ่งไก่แจ้นำน้องครับ น่าจะเข้าบ้านแล้วครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่คือเก่าละครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่คอยติดตามคอยสนับสนุนครับบ่าวไก่มาตลอดครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ